สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้มีเกมแข่งขันกันครับ รื้อนั่งร้านแผงข้างสองข้างครับ <laughs> สิแล้วก่อนกันครับ สองข้าง เอ้า กะม้างนั่งร้านด้วย เอาเมียลงชั้นล่างเนี่ย เอา เขาม้างจนพุ้นล่ะ จนแล้วหมดแล้วพุ้นล่ะ อันนี้จนชั้นล้อแล้วหมดแล้ว เอา ไปเบิ่งมาหน้า ขาสุดท้าย ขาลง ข้างใต้ลงหมดแล้ว หมดแล้วเด้อล่ะ เอ๊ะ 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 อันนั้นรื้อหมดเลย แล้วหมดแล้ว เอาเลยเนี่ย แล้วหมดแล้วเนี่ย แปดเติร์เลยนะ เอ๊ะ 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 ไอ้ขี้แพ้ ไอ้ขี้แพ้ เอ้า นั่งร้านเนาะ เอ๊ะ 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 ตอนเช้ามา ตอนเช้ามาติดสองคันครับ โอ้ เมื่อคืนนี้คนหลายครับ เมื่อคืนคนประมาณ 3,000 กว่า ลงซอยกันอีกนะครับ อ้าว เป็นนั่งร้านฝั่งขวาชนะครับ มันเกิดจากการวางแผนของไอ้ไห เออ ไปล่ะ สั้นร้อยหมด <laughs> ท่านกับใต้ยังว่าได้เมียน
มันได้ยินบ่ล่ะว่าม้างสั้นรั้ว รวมสั้นรั้ว
เอ้า บ่รวมสั้นล้อตัวก็ต้องฮอดพื้นคือเก่านะ
แม่น เอ้า มันก็ต้องเบิดรั้ว
นั่งร้าน เออ มันบ่ เหตุผลของคนแพ้ <laughs> มันข้ออ้างดอกนั่นน่ะ เร็วเร็วเร็ว เอานั่งร้านขึ้นไปเลย นะพี่น้อง โอ้ ผู้เพิ่นเหมาเก็บขยะก็เก็บเร็วเร็วครับ โอ้ สุดยอดดีเลยครับ เหลือแต่หม่องส่วนเวทีของเขาเท่านั้น ที่เพิ่นยังบ่เก็บ เพราะว่ารถประดับครับเพิ่งออกไปเนี่ยนะครับ โอ้ มืออาชีพ รถขยะมาพร้อม โอ้ย คันนี้บัดนี้ลงมาซอยคันนี้ติดอีกแล้วครับอันนี้ รถลำโพงเขาตอนนี้ก็ติดแล้วครับ
ไปต่อแล้วเนี่ย ไปต่ออีก ต่ออีก ต่ออันนั้นโซ่เพิ่น ไอ้โซ่เส้น
โซ่เส้นใหญ่ของเขาเด้อล่ะ เอา เดี๋ยวให้รถมันขึ้นได้ก่อน อ๋อ อีแบกขึ้นเอาเดี๋ยว
แม่ครับ มันก็ต้องแบกไปอยู่ดอก บ่ต้องเสี่ยงไปหรอก
บ่แม่น ถ้ามานี่ ถอยมานี่ได้เด้ ได้ น้อยน้อย ดับเครื่องรถเด้อ ดับเครื่องรถ โทรบอกรถจะนะ
โอ้ ขอบคุณครับ รถ เออ ครับ เขาไปแล้ว
เอารถคอสตูมมาดึงกันครับ
มันลื่นครับ ปัญหามันคือลื่นครับผม มันไม่จมครับ
มาด มาดีได้ส่งงานเนี่ย เมื่อคืนข่อยแล้วก็เกือบ 5 ทุ่ม 5 ทุ่ม ได้กินข้าวนอน 6 ทุ่มพอดี บ่ได้อาบน้ำแล้ว มาได้ส่งงานจ้ะ ตอนตั้งฮ้านก็ฝนตกตั้งสามรอบ ก็ลุ้นอยู่ว่า เอ๊ะ ผู้จัดเพิ่นสิสู้บ่สู้น้อ จั่งใดก็รอคำตอบจากเพิ่น ทั้งที่เจ้าของลงฮ้านก็ตั้งแต่บ่าย 2 กับบ่าย 3 ก็เปียกฝนตั้งแต่พุ้นแหละครับ จนฮอด 5 ทุ่ม จั่งได้อาบน้ำ ข้าวแลงก็บ่ได้พักกิน นี่แหละครับ คอนวอยผู้ใดที่มาสมัครปีหน้าปีฮื้อก็เบิ่งเอาครับ สถานการณ์มันก็ติประมาณนี้แหละ เอาเร็วๆ เร็วๆ เอายัง เดี๋ยว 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 เอา เออ ไป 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 บ่ไปเลย เสร็จ ไปรถ
มันลื่นด้วยนะ
ยาวไปเลย ยาวไปเลย โอเค เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หาวิธีเอารถจอมาที่นี่ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ